โลกหุ่น .com ภูมิใจนำเสนอ นิทาน ปัญญายุทธ ตอน ขายไม่ดี กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนต่างถิ่น และได้มาตั้งหลักปักฐาน แต่งงานกับหญิงสาวที่เมืองเมืองนี้ วันหนึ่ง ทั้งสองได้ปรึกษากัน เรื่องการทำอาชีพว่าจะทำมาหากินอะไรดี
ข้าว่าเราเปิดร้านขายอาหารกันเถิด เพราะข้าก็พอมีฝีมือในการทำอาหารอยู่บ้าง
แล้วท่านพี่จะทำอะไรขายดีล่ะ
เมืองที่ข้าจากมา เขานิยมกินเห็ดทอดกรอบกันอย่างมาก แต่เมืองเมืองนี้กลับยังไม่มีใครทำอาหารชนิดนี้ขายเลยสักเจ้า ข้าว่าเรามาเปิดร้านขายเห็ดทอดกรอบกันเถิดดีไหม
ก็ดีเหมือนกัน ทั้งสองจึงตัดสินใจเปิดร้านขายเห็ดทอดกรอบ ขายที่ท้ายตลาด แต่ปรากฏว่ากลับขายไม่ดี ไม่มีลูกค้ามาอุดหนุนเลยสักคนเดียว จนหลายวันผ่านไป
เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ทั้งๆที่เราทำรสชาติก็อร่อย แถมยังเป็นของที่แปลกใหม่ ไม่มีคู่แข่ง แต่เหตุใดจึงไม่มีใครอยากซื้อไปกินบ้างเลย
ข้าว่าเราลองไปปรึกษาท่านนักพรตเฉินกุ้ยเซียงแห่งเขาปัญญายุทธดีกว่า ท่านอาจจะช่วยชี้แนะหนทางให้เราได้
ก็ดีเหมือนกัน เพราะขืนปล่อยไว้เช่นนี้ เราคงต้องได้ปิดกิจการอย่างแน่นอน
ทั้งสองจึงเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธ
คารวะท่านนักพรต
มาหาข้ามีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ ทั้งสองจึงได้เล่าปัญหาที่ประสบมาให้เฉินกุ้ยเซียงฟัง
ท่านนักพรตพอที่จะชี้แนะวิธีใดที่จะทำให้ขายดีขึ้นได้บ้างหรือไม่ครับ
เฉินกุ้ยเซียงจึงได้เอ่ยประโยคปริศนาขึ้นมาว่า จงเดินเข้าหาภูเขา อย่าให้ภูเขาเดินมาหาเรา แล้วเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป สามีภรรยาฟังแล้วก็เดินทางกลับด้วยความฉงน จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกันต่อดี ท่านพี่สิ่งที่ท่านนักพรตชี้แนะ นั่นหมายถึงอะไรกันหรือ
ข้าว่าท่านนักพรตคงจะให้เราลองเดินไปดูที่ภูเขา อาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ก็เป็นได้
ทั้งสองจึงพากันเดินทางไปที่ภูเขา แต่เมื่อไปถึงแล้ว กลับไม่พบว่ามีอะไรเลย ภรรยาจึงเอ่ยว่า ข้าว่าบางทีท่านนักพรตอาจจะหมายความว่าให้เราย้ายร้านมาเปิดขายที่ภูเขานี้ก็ได้นะท่านพี่
ก็อาจจะเป็นไปได้ ถ้าอย่างนั้นเรารีบย้ายร้านของเรามาที่นี่กันเถิด
แต่เมื่อทั้งสองไปเปิดร้านขายที่ภูเขากลับยิ่งแย่ไปกว่าเดิม
คราวนี้รู้สึกว่าจะยิ่งแย่กว่าเดิมนะ เพราะไม่มีคนผ่านมาเลยด้วยซ้ำ เงียบกว่าที่เดิมอีก
อาจารย์เฉินแนะนำอะไรให้กับเราก็ไม่รู้ ไม่เห็นจะได้เรื่องเลย ข้าว่าเราต้องกลับไปหาอาจารย์เฉินอีกรอบแล้วล่ะ ทั้งสองจึงเดินทางไปหาเฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธอีกครั้งด้วยความคับข้องใจ เมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธ
ท่านอาจารย์เฉิน เหตุใดท่านจึงแนะนำให้ข้าไปเปิดร้านที่ภูเขา ทั้งๆที่ไม่มีผู้คนเลย
ข้าเคยแนะนำอย่างนั้นหรือ
ถูกต้องแล้ว ก็วันก่อนท่านได้บอกกับพวกข้าว่า ให้เดินเข้าหาภูเขา อย่าให้ภูเขาเดินหาเรามิใช่หรือ
ท่านเข้าใจผิดแล้ว ที่ข้ากล่าวว่าให้เดินเข้าหาภูเขา นั้นหมายถึงให้ท่านเข้าหาใจของลูกค้าต่างหากเล่า ซึ่งหมายความว่าให้ท่านเลือกขายในสิ่งที่ลูกค้าต้องการซื้อ มิใช่ขายในสิ่งที่เราต้องการขาย
เหตุใดท่านนักพรตจึงกล่าวเช่นนั้น
หากท่านขายในสิ่งที่ชาวเมืองนี้ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน นั่นหมายความว่ายังไม่มีฐานผู้ซื้อเลย จึงยังไม่มีความต้องการซื้อเลย กว่าจะมีคนกล้าลอง กว่าจะลองแล้วยอมรับ กว่าจะยอมรับแล้วบอกต่อ กว่าจะบอกต่อจนเป็นที่นิยม ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย และต้องใช้เวลา แต่หากท่านขายในสิ่งที่ผู้คนเคยใช้สอยกินใช้อยู่ก่อนแล้ว ก็จะลดขั้นตอนต่างๆ ที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่สามารถนำเสนอสิ่งแปลกใหม่อะไรได้เลยอย่างนั้นหรือ
ทำได้สิ เพียงท่านทำอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขายในสิ่งที่คนนิยมอยู่ก่อนแล้ว และค่อยๆสอดแทรกสิ่งใหม่ที่ท่านต้องการนำเสนอเข้าไปทีละนิด ผู้คนจะค่อยๆยอมรับสิ่งใหม่นั้นเข้าไปเอง ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา เมื่อทั้งสองสามีภรรยาได้ฟังคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียง ก็ได้ขอตัวลาและเดินทางกลับ แล้วเริ่มต้นเปิดกิจการใหม่ คราวนี้พวกเขาเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นสิ่งที่คนเมืองนี้นิยมอยู่ก่อนแล้ว แต่ปรับเปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรใหม่ คือก๋วยเตี๋ยวสูตรเห็ดกรอบ
วันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวจัง ไปกินร้านไหนดีนะ อุ๊ย มีร้านเปิดใหม่นี่นา ลองไปกินดูดีกว่า ท่าทางจะอร่อย ข้าก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เหมือนกัน มีสูตรใหม่สูตรเห็ดกรอบด้วย อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ตั้งแต่นั้นมา ร้านขายก๋วยเตี๋ยวของทั้งสองสามีภรรยา ก็ขายดีขึ้นเรื่อยๆ จนเห็ดทอดกรอบเริ่มเป็นที่ยอมรับและถูกปากชาวเมือง ต่อมาเมื่อเขาเปิดร้านขายเฉพาะเห็ดทอดกรอบเพียงอย่างเดียว ก็ขายได้ดี จนกลายเป็นสินค้าเลื่องชื่อประจำเมืองไปเลยทีเดียว ปัญญายุทธจากเรื่องนี้ การจะประสบความสำเร็จในการขาย ต้องขายในสิ่งที่มีความต้องการซื้อ แต่หากยังไม่มีความต้องการซื้อ ต้องสร้างความต้องการซื้อขึ้นมาให้ได้ก่อน มาร่วมฝึกปรือปัญญายุทธกับเรา โปรดกด Subscribe YouTube โลกหุ่น และติดตามเราเพิ่มเติมได้จากช่องทาง Facebook โลกหุ่น และเว็บไซต์โลกหุ่น .com
เล่นกันหรือยัง Cloudland Adventure ผจญภัยในดินแดนมหาสนุก เกมมหาสนุกบรรลือโลกฝีมือคนไทย ดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ที่ Google Play Store